บวกห้ามาสูตรอาจารย์ไว้ โอ้ย เอ้ย มือทองครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการติดเต๋า X FIFA Online สี่ นะครับ ก็จะมาพูดถึงโปรโมชั่น สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ แลกทุกวันรับทุกวันรับเหรียญสูงสุดคูณสองอ่าแล้วนอกจากนั้นนะครับ เรานะครับยังมีนะครับเกจจิ้งนะฮะ ซื้อ หนึ่งแถมหนึ่ง นะครับ เป็นโปรโมชั่นเลยนะครับ มีหลายแพ็คด้วยกันนะฮะ มี November Gold Package นะครับ November Starter นะครับ มี Diamond วี ที อาร์ นะครับ หนึ่งแถมหนึ่ง โดยเฉพาะแพ็คนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วฮะ ซื้อแพ็คนี้นะฮะ มีสิทธิ์ได้เงินนะครับ เจ็ดพัน เอ็ม เลยได้แน่ๆนะฮะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับ ผมซัดอันนี้ก่อนเลย ได้แค่อันเดียวด้วย นี่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ซื้อแพ็คนี้ไปก่อน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ คูณสองยังไงอ่ะ อ๋อ คูณสองในนี้อยู่แล้ว ใช่ ปกติมันจะได้อย่างละอันครับ แต่นี่คือคูณสองมาแล้ว จะได้เงินเท่าไหร่ หนึ่งพัน เอ็ม หกพัน เอ็ม เจ็ดพัน เอ็ม แล้ว แล้วก็มาลุ้นสุ่มอีกนะครับ ดูครับว่าได้เท่าไหร่ฮะ เออสามร้อย เอ็ม เจ็ดพันสามร้อย เอ็ม นะครับ แล้วก็ได้นี่อีกนะครับ ตาพอยต์นะครับ ก็มาลุ้นนักเตะนะครับ วี ที อาร์ สี่ ตัว แล้วก็ลุ้นบวกห้าอีก อ้าวเอาแล้วละสิ ลุ้นกันนะฮะ เดี๋ยวลุ้นกันให้เลย เดี๋ยวให้ดูแพ็คนี้นะครับ ว่าได้ได้คุ้มหรือเปล่า พันสองร้อย บาทนะครับ ปึ๊บ สเคอร์เทล ขอโหดๆมาอีกตัว วิ่งมา ใครวะเนี่ยเยอรมัน เฮ้ย บัวเต็งครับ พันสี่ร้อย เอ็ม สุดจัด เอาแล้ว เดี๋ยวไปบวกห้าได้เลยนะเนี่ย ดาฟสามสิบบ้างครับ ไปทีละใบครับ บัวเต็งไปสักใบดิ สลาตันก็ได้มา <laughs> อุ้ย ไม่ได้ละ เบอร์สองบราซิลใคร โอ้โห มาเซโลครับ ดาฟสามสิบ เฮ้ย ไปต่อครับ ไปต่อครับ เซนเตอร์ไปโอ้ไม่ใช่ ใครวะเนี่ย อ่านชื่อไม่ออก เอามาดูอันนี้ดีกว่า บวกห้า วี ที อาร์ มาซะหน่อยที่ตัวหนึ่งมา มา หนึ่งพันสองร้อย บาท รวย โอ้โห ไม่ได้ครับ ใครวะ ลาฮิมสเตอร์ลิง บวกห้า ขอพัน เอ็ม มาสักใบหน่อย โอ้โห เบอร์สิบ มาเน่ครับ อุ้ย ห้าพัน เอ็ม โอ้โห อย่างคุ้มอ่ะ ตายแล้ว อย่างคุ้มครับ อย่างคุ้ม ตอนนี้ผมเหลือประมาณ แปดพัน กว่าบาท เดี๋ยวเราผมจะแลกอันนี้สะสมไว้แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะเดี๋ยวเอาวันนี้ก่อน
Okay.
วันแรก อ่า วันแรกที่แบบได้คูณสองนะ เหรียญคูณสองนะครับ บอกไว้เลยว่าคูณสองนะฮะ ไม่ใช่แบบว่ากระจอกงอกแงกนะครับ อ่ะ ได้มาสามร้อยสี่สิบแปดเหรียญนะเติมไปพันเก้า
ทีละยี่สิบกันไปเลยโอ้โหมาหกเหรียญโอเค เอาได้อยู่ครับไปฮะ มุมนี้นะโอ้ไม่ได้หมดแล้วเนี่ยหกเหรียญก็หมดแล้วเนี่ย ไปยี่สิบครับโอ้เหรียญเดียว เออแม่นอยู่ไม่ได้ฮะสองเหรียญ อ่าไม่ได้หนึ่งเหรียญ โอเค ได้พัน M มีเวลานะเนี่ยได้ไอคอนนะบอกเลย โม้ไว้ก่อน ไม่น่าได้ จะได้เปิดไอคอนไหมวะ
มาหน่อยเหรียญมาหน่อยไม่ได้ละไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรารอพรุ่งนี้ได้มา สามพัน เอ็ม ครับ สองพัน เอ็ม ครับ พันหนึ่งโอ้โหเมื่อกี้ลืมนับเลยเมื่อกี้ได้เท่าไหร่ตอนนี้มีอยู่ สองหมื่น เอ็ม แล้วฮะเงิน เอ็ม หายไปไหนไม่ต้องห่วงครับตีบวกโอเว่นไม่ติดนะฮะเงินหายหมดเลยเอานี้ก่อนไอคอน เผื่อได้ไอคอน ไปครับโอ้โหไม่ได้ บวกห้าหนึ่งชิ้นฮะมา มา ก็มาอีกครับเต๋ามือทองเต๋ามือทอง ใครวะเนี่ย เบรเม่โอเคอยู่นะ โอ้ เกือบพัน เอ็ม นะครับเอามาบวกห้า สองตัวไปเลยขี้เกียจรอแล้วจัดไป มาเบอร์สี่กองหลัง ใครวะ ซัวเรส อันนี้ห่วย เอาสองใบบ้างฮะ ต้องได้แล้ววะสามถึงห้าบวกห้ามาหน่อย วิ่งมาแล้วครับแกเรตเบลบวกห้าเออ เอ็ม โอ จี บ้างนะครับ เอ็ม โอ จี ดาฟห้าสิบครับ ไปแบบรัวๆ มาวิ่งมาแล้วครับเบอร์สิบเก้า ฝรั่งเศสเอ็มบัปเป้ไม่ใช่ครับผมใครฮะ นาสลี ไม่ใช่อะไรไรเกลือนี่มา เก้าสิบสี่บวก ห้าครับเน้นๆมันหน่อย แอล เอช ครับ กองหน้าไหมโอ้โหเปิดตี ได้อยู่ไหมแต่ร้อยสองพันสี่ร้อย เอ็ม เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ ไปต่อครับสตาร์สีฟ้า วี ที อาร์ ครับ โปแลนด์นะฮะ ใครวะเนี่ย
Okay.
สวายสวายคอฟนะฮะ คอฟสกี้ เอามาเก้าสิบหกบ้าง บวกห้าเน้นเน้นมา ร้อยห้ามาสแตทมา โอ้ยไม่ได้ ร้อยสาม
Oh, hell no!
คริสเตียนฟุก อะไรไล่เกลือสักเซตสิ อีกสักเซตสิ อี พี อาร์ มาสักเซตสิ สเปนเบอร์เจ็ดอูมาต้ามา โอ้โหเจซุนาวาสดีกว่าการ์ดเมื่อกี้ ดีกว่าการ์ดเมื่อกี้อีกนะครับ ยังโหดเอามามา ลุ้นไปเรื่อยๆฮะ บอกเลยสิบเอ็ด สิบเอ็ดคุ้มครับคุ้มมาก เนย์มาร์จูเนียร์โอ้โห การ์ดสิบแปดสิบห้าการ์ดแปดสิบห้าบวกได้สองพันห้าเอาอะไรวะกับเกมนี้ <laughs> มันไม่แน่นอนเลย วันนี้ผมจ่ายไปประมาณ สามพันหนึ่งร้อย บาท แล้วดูตัวที่ได้นะมาเน่ เนมา บัวเต็ง เปอร์ตี เดียโก้ ได้เงินเยอะมาก ได้เงินประมาณ หมื่นห้าหมื่นหก นี่แหละ ประมาณนี้นะฮะ ผมจะเติมให้หมดอีกหมื่นนึงนี่แหละ ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะ คลิปหน้าน่าจะได้ดูไอคอนแล้วนะครับ คลิปนี้ผมเติมน้อยนะ ขอสัก สองถึงสามพัน ไลค์ แต่จริงๆก็ขอ ห้าพัน ไลค์แหละฮะ ถ้าอยากเห็นผมเติมให้หมดหมดนี่ก็จัดมาเลยฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืม นี่ขึ้นมาอันดับแปดก็ยังมือทองอยู่ แต่ที่สำคัญนะเน้นย้ำอีกที ซื้อได้แค่วันนี้เท่านั้นนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ผมว่าคุ้มอ่ะ บอกเลยเนินจัดมาน่าจัดจริงๆนะฮะ หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ฝากด้วยแล้วกันครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บ สวัสดีครับ